สำหรับใครหาโปรเจคเตอร์ขนาดพกพางบ สอง ใบเทา ตัวนี้ใช้งานโคตรง่าย เพียงให้เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัวนี้ support สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า แล้วก็ดูหนังฟังเพลงผ่านตัวโปรเจคเตอร์ผมได้เลย ซึ่งรองรับ support เป็น Android สิบสาม สามารถดูหนังฟังเพลงผ่านแอปต่างๆผมอาทิเช่น YouTube Netflix ตัวนี้ แล้วผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสริมไปด้วย ซึ่งบอกว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง สามารถเชื่อมต่อผ่านพอร์ตนะผมตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยหรือว่าลำโพงในตัวให้ผมให้เรา ซึ่งเป็นการพกพาที่ง่ายมากกับตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ใช้งาน support สี่ เค แต่จอภาพ support คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง ภาพมีความคมชัดมากผมตัวนี้ support เป็นภาษา Thai ด้วยครับ บอกเลยว่าสุดจริงสำหรับตัวนี้ผม ซึ่งพีทำการใช้งานมาถือว่าจริงครับผมชมคลิปรีวิวเลยนะครับ สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวกับโปรเจคเตอร์ขนาดพกพากับเจ้าตัว FUNFOX Miura ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สเปคกับราคากับงบ rate สองพัน ให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งสามารถ support กับตัว Android เวอร์ชันสิบสาม เป็นของตัว Android ที วี ซึ่งสามารถ support ในการดู YouTube ดู Netflix ถือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับ มีรีโมทและผมอุปกรณ์ในกล่องก็มีให้เราครบผมมากมาย แล้วก็มีผมกระเป๋าเอาไว้ใส่โปรเจคเตอร์ผมให้เราเรียบร้อย ซึ่งบอกเลยว่ากระเป๋าในการพกพาถือว่าทำมาดีมาก มีผมที่หิ้วของกระเป๋าด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงผมสำหรับอุปกรณ์ในกล่องผมก็จะให้มาเป็นตัวสายไฟแล้วก็ตัวอุปกรณ์ของผมตัวนี้ ซึ่งดีไซน์มันมีความสวยงามมากของตัวนี้ ซึ่งผมพี่รู้สึกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดที่สามารถใช้งานในการพกพาออกนอกสถานที่บอกเลยว่าตัวนี้คือ work จริงครับนี่ครับผมเราผมสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เวอร์ชันห้า และ สองจุดสี่ ด้วย และเป็น Android ผมทีวี ซึ่งสามารถใช้งานในการปรับมุมมองผมต่างๆ ได้อย่างมากมายผมตัวนี้ แล้วก็ผมสามารถปรับโฟกัสในการปรับ fix focus ตัวนี้อ่ะคือ work จริงครับ ซึ่งพี่ผมจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้งานจริงกับตัวโปรเจคเตอร์ขนาดพกพา มาดูผมว่าเฮ้ยในการตั้งค่าตัวนี้สามารถตั้งค่าอย่างไรให้ผมได้บ้างนะครับผม ซึ่งพี่ผมจะทำการตั้งค่าให้ดูนะครับว่าตัวนี้มันตั้งค่าได้อย่างไร ตัวนี้ผมเป็นตัวที่เวอร์ชั่น สองศูนย์สองห้า นะผมนี่ครับผมรีโมทในการ control ตัวนี้สามารถผมมีรีโมทในการ control ผมได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าให้มาสุดจริงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่สำหรับในการนะผมใช้รีโมทในการ control นะผมตัวนี้ก็จะมีการตั้งค่าผมตัวนี้บอกเลยว่าการตั้งค่าคือมีให้เราเยอะมากผมในการเชื่อมต่อผ่านตัวเครือข่าย Wi-Fi ตัวนี้ Support Wi-Fi เวอร์ชันสี่ Wi-Fi ห้า แล้วก็มี Bluetooth แล้วก็มีพอร์ตนะผม เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยสามารถใช้งานผ่านตัว ยู เอส บี Type C เอาไว้เสียบกับอุปกรณ์รับชมดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ก็มีให้เราผมกับพอร์ต Type A ผมในการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงผมตัวนี้ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบผมของการแขนตัวการฉายผมคอมพิวเตอร์ผมคือด้านหน้าผมแบบพีคือด้านหน้านะครับผมมีครับ มีผมด้านหลังด้วย ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง มีการฉายโปรเจคเตอร์แบบด้านหลังผมออกไปด้วย ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสุดจริงครับ แล้วก็มีการใช้โปรเจคเตอร์ในการใช้ตัวหน้าออกผมซึ่งเอาไว้บนกระดานนะผมหรือว่าบนเพดานนะครับ แล้วก็ผมอันนี้คือตั้งออกบนหลังเพดาน ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับนี่ครับ เป็นโปรเจคเตอร์ที่น่าใช้งานดี ความคมชัดตัวนี้สามารถ support เป็นภาษา Thai ผมได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามัน support ได้อย่างดีจริงผมภาษา Thai ตัวนี้ ซึ่งผมพีชอบระบบในการ fix มาก รู้สึกว่าการ fix อะตัวหนังสืออะมันเป็นระบบที่แบบเฮ้ยโอเคมากอะตัวนี้ผมในการ fix นี่ครับมันดีจริงครับผม ซึ่งมันทำการปรับหน้าจอขยายสูงสุดคือประมาณ ร้อย นะครับผมตัวนี้ ซึ่งผมพีผมจะทำการเดี๋ยวผมรูปแบบผมในการตั้งค่าเราสามารถตั้งค่าได้ผมตัวอย่างเช่นพี่ผมทำการตั้งค่าแบบนี้ แล้วผมสามารถตั้งค่าได้ผมตัวนี้แล้วก็ปรับแสงผมสว่างสูงสุดหรือว่าปรับเสียงสูงสุดลำโพงในตัวมีมาผมมาให้เราด้วยนะผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงนะครับนี่ครับผมพีผมทำการตั้งค่าผมอันนี้นี่ครับผมผมเราผมสามารถตั้งค่าขนาดของจอตามความเหมาะสมของเราได้ ซึ่งถือว่าอันนี้ให้มาถือว่าดีจริงนะผมปรับความยืดหยุ่นนะผมตัวนี้ได้ หรือว่าปรับขนาดของตัวนี้ผมได้ครับเก้าสิบเก้าเลยครับผมซึ่งอันนี้ดีมาก พี่ชอบในการปรับผมตัวนี้โปรเจคเตอร์ที่น่าใช้งานจริงครับผมบอกเลยว่า work จริง แล้วเป็นเมนูภาษา Thai ผมตัวนี้ support ภาษา Thai แล้วก็ผมนี่ครับดูว่าเกี่ยวกับเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้เดี๋ยวผมอันนี้คือ Android ที่เป็น Android ที วี ผมเวอร์ชันสิบสาม ซึ่งให้มาจัดเต็มจริงผมตัวนี้ผมนี่ครับในการเชื่อมต่อนี่ครับนี่ครับอันนี้พื้นที่ก็คือ สิบหก กิกสับพีน็อตมันเป็นตัวที่เอาไว้โปรเจคเตอร์ในการฉายผมตัวนี้ฉายผ่านตัวโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็สามารถ support ได้เช่นกัน ถือว่าให้มาสุดจริงครับผมตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นจอโปรเจคเตอร์ที่น่าใช้งานมาก เดี๋ยวผมมีตัวผมฟังก์ชันให้เราเยอะแยะมากมายผมตัวนี้เนี่ยผมพื้นหลังปรับเปลี่ยนได้มีเอฟเฟกต์เสียงในการปรับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง ซึ่งพีทำการใช้งานตัวนี้มาคือ work จริงครับ ปรับ YouTube ผมตัวนี้สามารถรับชม YouTube ได้ด้วย ซึ่ง support เป็น สี่ เค แต่จอภาพความชัดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ผมตัวนี้เนาะถือว่า support แอป YouTube มาให้เราถือว่าเพียงพอและใช้งานได้อย่าง work มากผมตัวนี้เนาะนี่ครับผมปรับเปลี่ยนได้ผมตัวนี้นี่ครับแป้นพิมพ์นี่ครับผมแป้นพิมพ์สามารถ support เป็นภาษา Thai นะครับ ก็ถือว่าผมมาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างสำหรับตัวเสียงลำโพงนะครับ บอกเลยว่าเสียงคือดีมากเลยครับ
Man, I still go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I
สำหรับพีนะเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ เป็นตัวโปรเจคเตอร์ที่มีเสียงลำโพงให้มาถือว่าดีจริง เกินคุ้มครับกับงบตัวนี้ สอง ใบเทาหรือว่า rate ราคา สองพัน ตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงนะครับผมสำหรับใครผมสนใจในการสั่งซื้อก็ตามลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนี้ครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยในการสั่งซื้อเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพี่ก็ทำการผมทดสอบดูว่ามันเป็นอย่างไรอีกนะครับผมในการรับชมแบบตัววิดีโอนะครับในตัว YouTube นะครับ สำหรับการรับชมจอภาพครับเวลาดูหนังฟังเพลงตัวนี้บอกเลยว่าภาพมีความคมชัดในการใช้งานมากครับบอกเลยว่าสีสันในการ support ของจอมอนิเตอร์ตัวนี้สับพีนะเน้นพกพาและก็ใช้งานได้ง่ายจริงครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสะใจเต็มแล้วก็สีสันของเจ้าตัว FUNFOX ตัวนี้คือมันสุดจริงครับ support คือมันดีจริงแล้วก็ชดเชยการเคลื่อนไหวของตัวนี้ด้วยซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงและมีตัวชิปที่มีการประมวลผลในการรับชมตัวภาพยนตร์ตัวนี้บอกเลยว่าให้มาสุดจริงครับผมคือเป็นตัวที่เป็นพีรู้สึกว่าเป็นเฮ้ย เป็นมินิโปรเจคเตอร์ที่ใช้งานและมี multifunction แม้เราครบซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอมากผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับคือผมเมนูในการกดซึ่งสามารถ support เป็นภาษาไทยได้โคตรง่ายกับตัวนี้พี่ผมจะทำการนะผมแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อของเจ้าตัวนี้ใต้คลิปนี้ผมบอกเลยว่าพี่ทำการใช้งานตัวนี้มาคือมัน work จริงครับหน้าจอสีสันมีความสวยงามในการออกแบบจริงกับเจ้าตัว FUNFOX ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ